คลิปนี้ก็จะ ยาวสักนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านนะครับเช้า ของวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่5กุมภาพันธ์2565คริสตศักราช2022ครับ หลังจากฉีดวัคซีนมานะครับผ่านมาได้3วันนะครับวันนี้เป็นวันที่4นะครับก็จะมาเล่นลูกกิ้งนะครับ คือ2วันแรกไม่ได้เล่นไม่ได้ออกกำลังกายนะครับวันที่3เมื่อวานนี้นะครับผมก็วอร์มร่างกายเบาๆ โดยการวิ่งรอบห้องแล้วก็สลัดแขนสลัดขาแกว่งแขนแกว่งขาการวอร์มร่างกายแค่นั้นเองครับแต่วันนี้จะมาเล่นลูกกิ้งคลิปก่อนหน้าผมลง เล่นลูกกิ้ง ไปแล้วนะครับยกหนึ่งนะครับก็เล่นไปด้วยเล่าไปด้วยนะครับเพื่อ เล่าเรื่องราวส่วนตัว เล่าสู่กันฟังนะครับอ่ะเริ่มครับยกนี้ผมก็จะอัดเต็มที่นะครับทำเท่าที่เราทำได้นะครับผม นะครับ มันก็จะตึงๆสักนิดนึงนะครับ เล่น ลงยกแรกนะครับตึงๆนะครับ แต่เล่นไปสักระยะหนึ่ง ก็จะรู้สึกดีนะครับ พอเล่นนานเข้าก็จะรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมครับ <laughs> นะครับ บางคนบางท่านบอกว่า เล่นอยากจะฟิกให้มันได้ หลายๆครั้งนะครับ ให้มันได้แรงฮึด ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่ค่อยฟิกนะครับผมจะเล่น ทำเท่าที่ผมเหนื่อยครับผม แต่ถ้าเกิดว่า เราอยากจะฟิกแรงฮึด ให้มันได้หลายๆครั้งเนี่ยครับ ผมเชื่อเลยว่า ทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆไต่ไปทีละขั้นนะครับวันนี้ได้10พรุ่งนี้ก็ต้องได้12ขอให้เราทำเป็นประจำ ผมเชื่อเลยว่าทำได้ครับ เราทำได้แน่นอน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะ ทำอะไรให้มันได้ ในวันหนึ่งวันเดียวเนี่ย ผมว่า ไม่ได้ครับ เพราะว่า ส่วนมากคนเราเนี่ยใจของคนเราเนี่ย จะไปไกลกว่าความคิด นะครับ ความคิดของคนเราจะไปไกลกว่า การกระทำนะครับ อยากจะได้เยอะๆอยากจะได้ดีๆอยากจะได้หุ่นสวย เร็วๆใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะค่อยเป็นค่อยไป พอเราไปถึงจุดหมาย มันก็จะยั่งยืนครับ แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลย กับชีวิตของเรานะครับ กับตัวเรานะครับ มันก็จะ ไม่มีสิ่งนั้น ที่เราต้องการครับ เหมือนคนที่เขารวยนะครับ เหมือนพวกเราจนอย่างนี้นะครับ เราไม่มีทุน เราก็อยู่แค่นี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ส่วนตัวผมเนี่ย สุขภาพดี ก็มีความสุขนะครับ เริ่มเหนื่อย นะครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วก็หยุด แล้วเราก็จะไปต่อ อีกยกหนึ่ง <sighs> สุขภาพที่ดี เริ่มจากตัวเราเองครับ ตัวเราเท่านั้นที่ ตอบโจทย์ตัวเราได้ดีที่สุดว่า เราสุขภาพดีแค่ไหน แข็งแรงมากน้อยเพียงไหน มาสร้างสุขภาพที่ดี สร้างด้วยตัวเราเองครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ